อธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะครับบอกว่า โควต้าวัคซีนของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยถูกนำไปรวมกับโควต้าของมหาวิทยาลัยที่ขึ้นตรงกับทปอ.หรือว่าที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยที่มีรวมที่เป็นสถาบัน โดยมีอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นประธานและมีปลัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.นะครับอยู่ในคณะกรรมการชุดนี้ด้วยนะยอดรวมทั้งหมดที่ส่งไปให้มหาวิทยาลัยต่างๆนี่500,000 โดส 500,000 โดสนี้ รวมของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ด้วยนะครับคือพูดง่ายๆว่าเดิมเนี่ย
ค่ะ
จะส่งตรง
ค่ะ
ให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไปจัดการ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ส่งมาในก้อนเดียวกับ 500,000 โดสให้ทางมหาวิทยาลัย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะซึ่งอำนาจในการจัดสรรว่าจะมีการฉีดให้กับใครยังไงเนี่ยนะคะทางทปอ.ที่ประชุมอธิการบดี ก็จะมีการพิจารณาตรงนี้เป็นผู้ดำเนินการต่อไปซึ่งก็รวมถึงกระทรวงอว.ด้วยคิดว่าวันนี้น่าจะมีการพูดคุยกันนะคะเพราะว่าพอมันมีข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ยคนก็เกิดการตั้งคำถามว่าแล้ว 500,000 โดสที่ได้รับการโอนมาอยู่ในมือของทปอ.เนี่ยเขาจะจัดสรรยังไง
ใครจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ฉีดนะ
ใครจะได้ ใครจะได้ไปนะคะเพราะว่ามันก็เป็นโควต้าที่ประชาชนที่ไปลงทะเบียนกับทางจุฬาภรณ์เนี่ยก็ควรจะได้โควต้าตรงนี้ทีนี้พอไปโอนไปอยู่ในมือของทางทปอ.ปุ๊บเนี่ยทปอ.จะจัดการอย่างไรนะคะก็เดี๋ยวรอคำตอบกันละกันนะคะ อย่างที่บอกว่าพอมันมีกระแสดราม่าแล้วก็รัฐบาลโดนด่า <laughs> เพราะว่าพอมันมีในแถลงการบอกว่า จุฬาภรณ์ไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีนหลักเนี่ยนะคะก็ทำให้คนไปด่ารัฐบาล
ฮะ